สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำรองสหายและคนมาค่ะ มากินข้าวเย็น <coughs> มะละกอค่ะ ไลฟ์สดเพิ่งลงมายายก็นึกหิวข้าวค่ะ มากินมะละกอกันมา มาค่ะ เอฟ ซี กินมะละกอ เย็นๆค่ะแช่เย็นด้วย อืม One is good. มันมืนเด้ แบบ อืม สุดยอด เย็นหวาน ฉ่ำ โอ้โห จี๊ดไปถึงฟันค่อยไหม เอฟ ซี เย็นฉ่ำหวานมาก มันเย็นด้วย มันเสียวเข้าไปนะฟันยาย ยุงเข้าห้องบ่ ยุงตัวเล็กๆมองไม่เห็น แช่เย็นอ่ะ แช่เย็นแล้วมันเย็นมาก กินสองวันมันจะหมดไหมเนี่ย มันคีบไม่ได้จริงเหรอ มันลื่นป่ะ อืม ยายติ่ง คีบได้ โอ้ เย็น เย็นบ่ฮู้ว่าสิเย็นจังใด อืม อิ่มแล้ว แต่มันหวานเกินไปอีกนิดหนึ่ง เย็นมากค่ะ เสียวไปถึงฟัน อืม มะละกอที่ต้นน่ะ ต้นที่ยายปลูก ดกๆนะ หวาน ถ้ามาแช่เย็นนะ มันถึงจะหวาน นี่ไงคะ น่าอร่อยไหมคะอ่ะแม่เกดอ่ะ ไทยมุงอ่ะคุณสันอ่ะคุณแป๊ก บ้านของเรามันต้องซื้อปลูกเอง อืม เนี่ย มะละกอค่ะ ถ้าไม่ต้องกินข้าวก็ได้ มันจะได้ไม่ต้องอ้วน ผิวพรรณก็จะดี อะไรก็ดีหมดอารมณ์ก็ดี โอเคค่ะ ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้คุณยายด้วยค่ะ แล้วก็อย่าลืมเข้าไป กดติดตามดูย้อนหลังให้คุณยายด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ ปีใหม่นี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนทั่วประเทศทั่วโลก ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงอนามัยสมบูรณ์ คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง คิดสิ่งใดขอให้ท่านทุกท่านทุกท่านทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพแข็งแรงร่างกายสมบูรณ์เด้อ จากใจคุณยายค่ะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ บ๊ายบาย อืม